สวัสดีครับ ผมอำนาจจงยศยิ่งครับ
สวัสดีครับผมชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ครับ วันก่อนผมไปเปิดข่าวเก่าๆในอดีตนะครับคุณอำนาจ
ครับ
มีอยู่ข่าวนึงน่าสนใจครับ เป็นข่าวว่าผู้ว่าไพรัตน์เดชลินตกเครื่องบินตาย โอ้โห
ครับ
ข่าวนี้ทำให้ผมได้ยินแล้วผมก็บักให้ม่วนใจ เพราะมันเป็นข่าวที่สะเทือนใจ
ครับ
คุณอำนาจในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนนะครับ ได้สัมผัสหรือว่าได้คลุกคลีกับท่านผู้ว่ามาหลายท่านนะครับ
ครับ
สำหรับผู้ว่าท่านนี้นะคุณอำนาจมีอย่างจะเล่ากับครับ
ครับก็ท่านผู้ว่าไพรัตน์เดชรินทร์นะครับ มารับตำแหน่งเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมปีสองห้าสามศูนย์ถึงวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมสองห้าสามสี่
สิบหกพฤษภาคมเป็นวันที่เครื่องบินตกนะโอ้โห
ใจ นะครับ
มันผ่านมาสามสิบเอ็ดปีแล้วครับท่านท่านท่านผู้ชมครับ
สามสิบเอ็ดปีนะครับ ถามว่าสนิทสนมกับเปิ้ลอย่างไร
ขนาดไหนอ่า
ในฐานะคนทำข่าวเนาะ
ครับ
ก็ได้ติดตามทำข่าวตลอด
ครับ
เปิ้ลไปไหนเขาก็ไปถามข่าวที่ท่านทำให้ได้สนิทสนมกัน
ครับ
นะครับ ที่สนิทสนมนักที่สุดคือได้นั่งกับเครื่องบินกับเปิ้ลสองเตี้ย
ไปเมืองนอกกะ
ไปเมืองนอกโดยในประเทศไทยโดยประเทศไทยนี่นะ
ในประเทศ ครับ
อันจังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติหรือว่ากีฬาแห่งประเทศไทย
เขตแห่ง
ก็เปิ้ลจะไปรับไฟพระฤกษ์ด้วยเอาหัวหน้าส่วนราชการไป
ครับ
ผมในฐานะเป็นประธานชมรมผู้สื่อข่าวเชียงใหม่ก็เป็นหนึ่งในส่วน
มีโอกาสได้ไปโอ้ดีครับ
ได้ไปตุยปรากฏว่าขอ
ครับ
เครื่องบินของกองทัพอากาศ
ครับ
เปิ้ลจัดเครื่องบินดาโกต้า
อืม
ดาโกต้าเป็นเครื่องบินที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
เมินเลยกะ
ครับขณะบินน่ะขณะบินนี่นะครับ
เมินเนาะ ครับ ครับ
มันตกตับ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 
ครับ
เหมือนเครื่องบินจะตก
โอ้
เออผมก็ว่าท่านน่ากลัวนะกลัวเครื่องบินจะตกเฮ้ยไม่ตกหรอกนะ
น่า มันอู้เลยกะอู้เลยโอ้ดี
อันอันเพิ่นรู้เลย ถ้าเครื่องมันไม่ดีนะปกติที่ผู้การเนาะ
อ่า
ผู้การมันไม่มากับเราหรอก
โอ้
เออผู้การของบีซีเอสนะ
ครับ
อันนี้ครั้งที่หนึ่ง
ครับ
ครั้งที่สอง
ผมมีสองเตือนเลยกะ
นั่งไปไกลเลยจากเชียงใหม่
อ๋อ ไปไหนครับ
เข้ากรุงเทพ
กรุงเทพ
จากกรุงเทพไปนาริตะญี่ปุ่น
อ๋อไปญี่ปุ่น
จากนาริตะญี่ปุ่นไปซานฟราน
อเมริกาแล้วเนาะอเมริกาครับ
อเมริกา จากซานฟรานไป
ไปไหนครับ
ไปวอชิงตันดีซี
อ๋อครับ
นั่งไกลเลยระหว่างนั่งอยู่บนนั้น
ครับบนเครื่องอ่ะอ่า
เครื่อง นอกอยู่บนนั่งบนเครื่อง
มีมีอย่างเกิดขึ้นกัน
ผมผมก็รับแล้วก็ตื่นตื่นแล้วก็รับรับก็ตื่น
มาแผ่วสักเตือ
มันมาแผ่วสักเตี้ย
ครับ
บอกท่านผมกลัวเครื่องบินระเบิดนะ
อ่า
เปิ้ลก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ระเบิดหรอกเป็นยานพาหนะที่
ดีที่สุดในโลก
ดีที่สุด
ใน
ปลอดภัยที่สุด
ครับปลอดภัยที่สุดครับ
นะอันนี้นั่งไก่กระเปิ้ล
ครับก็เพราะว่าไพรัตเปิ้ลก็อาจจะมองในภาพว่าเออไปไปเครื่องบินนี้ปลอดภัยเนาะ
อ้าว ใจใจ
แต่ คุณคุณอำนาจพูดครับ เปิ้ลได้มีโอกาสที่ไปออสเตรียเนาะ
ครับ
พร้อมด้วยนักธุรกิจเจ้านายฝ่ายเหนือจำนวนหลายคน
ครับ
วันนั้นเดินทางคุณอำนาจพูดกับวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคม
เดิน วันที่สิบหกพฤษภา
ครับ
เวลาสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
เครื่องบินขึ้น
ขึ้น
ได้สิบเจ็ดนาที
โอ้โห บ่เมินนะกำเดียวนะ
ครับได้สิบเจ็ดนาทีก็ไประเบิดกลางอากาศที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ สุพรรณสุพรรณบุรีครับ
นะครับ คนที่อยู่ในเครื่องคนไทยวันนั้นเนี่ยมีประมาณสามคน เป็นคณะของผู้ว่า เชียงใหม่ประมาณสักสิบเจ็ดคน
เป็นคณะที่ไปดูงาน
ครับครับ
ครับ
ก็มี ท่านผู้ว่าไพรัตน์
ครับและภรรยาเนาะ
กับภรรยาเปิ้ล
ครับ
อันนี้ก็ตาย
ครับหม่อม
เจ้านาย
ฝ่ายเหนือเนาะ
ฝ่ายเหนือก็คือหม่อมศรีนวลณเชียงใหม่
หม่อมหน้าเชียงใหม่ครับ
เจ้าพงแก้วณลำพูน
ณลำพูนครับ
นะ ถ้านักนักธุรกิจใหญ่นะครับก็คือเจ้าของห้างทองเวจินเฮง
โฮจินเฮง
อันนี้เปิ้ลก็ตายถึงผัวถึงเมียแต่ที่หน้าแก้วลอดฟ้า
ตึงผัวตึงเมียเลยเนาะตึงผัวตึงเมีย ข้าไป
ก็คือศาสตราจารย์พันเอกพูนพลอัศนจินดากับเมียเปิ้ล
อืม เราได้ไป
เปิ้ลไปถึงดอนเมืองแล้ว
แล้วว่าเป็นไงฮะ
พร้อมที่จะขึ้นแล้วพันเอกพูนพลเปิ้ลรู้ต้องอย่างแรง เปิ้ลก็เลยบอกขอไป
สละไปเลยไงโอ้
ยอมสละเมียเปิ้ลก็บอกไปตัวนี้เมื่อผัวเปิ้ลไปเปิ้ลไปตัว เปิ้ลก็แก้วลอดฟ้า
แปลว่าโชคดี
โชคดี
โชคดี
นะครับอันนี้พอคณะของท่านผู้ว่าเนี่ยเปิ้ลเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
ครับ
อันยังเกิดขึ้น
ครับ
ในเชียงใหม่
อันนี้ผมบอกพูดเลยครับครับ
นะครับคือเปิ้ลเนี่ยได้วางแผนสร้างเมืองใหม่
จึงจะสร้างเมืองใหม่เมืองแฝด
เมืองแฝด เมืองแฝดคือเป้าเปิ้ลอยู่ที่สันกำแพง
สันกำแพง
เปิ้ลได้จ้างบริษัทไอ้ฝรั่งชื่อบริษัทหลุยเบอร์เจอร์นะมา
เซเวก่อน
ออกแบบเซอร์เวย์ออกแบบแล้ว
ออกแบบครับ
ถ้าสร้างได้นี่นะ
ครับ
เมืองเชียงใหม่ก็จะสบายเปิ้ลจะฮื้อในคูเมืองเนี่ย เป็นเมืองโบราณ
โมรา
โบราณแต่แต่บัดใจโบราณสปะสเปดมันบะเดียว
แสดงว่าต้องบอกมีตึกสูงเนาะลุงโท
มันมีตึกสูงหมายความว่าเปิ้ลจะอนุรักษ์ที่เป็นโบราณ
เป็นเป็นเมืองเหมือนเหมือนถ้าอู้ปัจจุบันเหมือนเมืองมรดกโลกเนาะครับผม
ครับครับแต่ที่มันสำคัญกว่าว่าพอเปิ้ลตายไปแล้วไอ้หนออู้เขาอู้แบบบ้านของเขานะ
ครับ ปัจจุบันครับ
มันบ่มีผู้ว่าคนใดที่จะปิกมาสานต่อ
สานต่อก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย
เนอะ ใจเสียดาย
น่าเสียดายโครงการดีมากครับ
เปิ้ล โอ้ดีมากเปิ้ลก็แบ่งเป็นโซนสีจิ๋วสีแดงกันอย่างเนี้ยครับ
ครับ ครับโอเคก็คิดว่านะครับท่านท่านผู้ชมครับการเสียชีวิตของท่านผู้ว่าไพรัตน์ เดชรินทร์นะครับ นอกจากเปิ้ลจะเสียชีวิตคนเดียวแล้วนะนักธุรกิจก็ดี
เจ้านายฝ่ายเหนือ
เจ้านายไฟเหนือก็ดีนะ ตายไปสร้างความสะเทือนใจแล้วก็เป็นที่อาลัยนะครับอาลัยอย่างมากหมู่เฮาได้ทราบข่าวนี้แล้วทุกคนในเชียงใหม่นะในปีสามสี่นะครับ
ครับ ครับครับ
ผมว่าชอบกันนะครับ
เปิ้ลก็มาอยู่ได้สามปีอ่ะ
ครับเปิ้ลถ้าเปิ้ลอยู่ต่อเชียงใหม่จะเจริญขึ้นนะครับวันนี้เราเอาเรื่องเก่าในอดีตมาเล่าสู่กันฟังให้พี่น้องให้ท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ชมได้รู้ว่า
สามปี ครับ ใช่ ครับ คือเขาเสียดายเมืองแฝด
ครับถ้าวันนี้ถ้าท่านอยู่แล้วคนอื่นมาทำต่อแล้วมาสานต่อสำเร็จนะเชียงใหม่เจริญเนาะเจริญวันนี้เราผมกับคุณอำนาจขอลาท่านผู้ชมไปอีกก่อนนะครับ
ท่านอยู่ ใจ ครับ ครับก็จะไปลืมอ่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมู่เฮาตัวครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ